สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ กาแฟที่ทานไม่หมดนะคะ พี่นี่ก็จะชอบชงกาแฟทานไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วย เสร็จแล้วก็ลืมทิ้งเอาไว้แบบนี้ ทีนี้ พอมาเจอนะคะ กาแฟที่เราทานไม่หมดนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่าไปทิ้งนะคะ แบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะนำไปเป็นปุ๋ยรดต้นไม้นะคะ ให้ธาตุอาหารกับต้นไม้กันนะคะ ก็มาดูนะคะ เหลือมากน้อยไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะนำไป ผสมในส่วนผสมต่อไปนี้ กาแฟที่เหลือประมาณนี้นะคะ ก็น้ำที่เตรียมเอาไว้ประมาณ2 ลิตรนะคะ 2 ลิตร 2-3 ลิตรได้นะคะ เพื่อนๆก็เอาเทลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ กาแฟประโยชน์ของกาแฟนะคะ เขาจะ มีธาตุ ไนโตรเจน และฟอสฟอรัสที่สูงนะคะ ไนโตรเจนก็ไปบำรุงต้นไม้ต้นพืชทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รากก้านใบนะคะ ก็จะไปทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และยังช่วยป้องกันพวกแมลงต่างๆ กลิ่นกาแฟนะคะ ก็จะแมลงไม่ชอบนะคะ ยังช่วยทำให้ดินนะคะ ปรับสภาพดินให้ดินมีความร่วนซุยอีกด้วยสำหรับกาแฟนะคะ ประโยชน์เยอะนะคะ ก็จะมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สิ่งต่อมานะคะที่เราจะเติมเข้าไปตัวนี้จะเป็น EM นะคะ EM ก็หมักเอาไว้เองเป็น EM จากผลไม้รวมๆนะคะ ตัวนี้ก็หมักเอาไว้ระยะเวลาที่หมักนะคะ ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วเราก็ไปตักมาใช้นะคะ EM ก็เป็น สิ่งที่จะช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุยเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองเหมือนกันนะคะสำหรับ EM นะคะ ไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในวัสดุปลูกในดินได้อย่างดีนะคะ เราก็จะเติมนะคะไปประมาณ 1 ช้อนเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ช้อนแกงพอนะคะ อันนี้ใส่ลงไปค่ะ ตัวนี้สูตรเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นแหละนะคะ ก็ช่วยกระตุ้นการเกิดรากฝอย รากแข็งแรงนะคะ ก็ส่งผลให้ทุกส่วนเจริญเติบโตได้ดี ก็ทำให้ต้นไม้นะคะ ต้นพืชต้านทานโรคได้ ตัวนี้ก็ใช้ประมาณ ครึ่งนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อน้ำ 2-3 ลิตร นะคะ ก็จะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันไปราดรดนะคะที่ต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะ อันนี้ไม้ประดับไม้ดอกนะคะ พืชผักสวนครัวได้ทั้งนั้นเลย อย่าไปทิ้งนะคะ กาแฟ มือใหม่ก็ทำตามนี้ได้ ไปรดกันเลยค่ะ ก็รดลงไปกระถางนี้ก็จะลดลงไปประมาณ 2 แก้วนะคะ ทำแบบนี้ 2 สัปดาห์ 1 ครั้งนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับ ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ตัวนี้กวักมรกตที่ปลูกโชโขดเอาไว้นะคะ ก็แตกหน่อแตกลูกออกมาดีมากๆ ลดลงไปแบบนี้นะคะ ลดได้ทุกอย่างเลย ใช้ประโยชน์จากกาแฟนะคะ เพื่อนๆอย่าไปทิ้งนะคะ นำมาราดรดตัวนี้ก็เป็น รวยล้นฟ้าใบด่างนะคะ เบอร์กินนะคะ เบอร์กินก็รดได้นะคะเพื่อนๆ ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ ลดลงไปเลย ประมาณถ้ากระถางใหญ่หน่อยก็ 2-3 แก้ว เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้สูตรปุ๋ยนะคะ ที่ เหลือจากกาแฟที่เรารับประทานนะคะ ไม่ต้องทิ้งนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ลด พืชผักสวนครัวหรือไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลได้ทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะ มือใหม่ทำตามได้เลยนะคะ ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ